ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะจ๊ะวันนี้มาจัดรถไฟฟ้าสุดหรูกันบ้างนะคุณผู้ชมนะกับเจ้าคันนี้นะครับผม VOLVO C40 รถไฟฟ้าแท้ 100% SUV สีเทาบรอนซ์แบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่อยากได้รถจีน ไม่อยากได้รถญี่ปุ่นอยากได้รถไฟฟ้าเป็นแบรนด์ยุโรปแบบนี้นะคุณผู้ชมนะจัดคันนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมนะ VOLVO C40 นะครับผมขับสนุกมากนะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าขับสนุกมากออปชั่นของเขาเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถออปชั่นแน่นๆเนี่ยคันนี้โคตรตอบโจทย์นะคุณผู้ชมนะมาไล่กันทีละอย่างกันเลยนะคุณผู้ชมนะไฟหน้านะครับผมได้เป็นไฟหน้า Full LED แบบนี้นะคุณผู้ชมนะสวยงามมากๆมีไฟตัดหมอกคู่หน้าจัดมาให้นะคุณผู้ชมนะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้หมดเลยนะครับผมด้านหลังก็มีจัดให้นะก็คือเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคุณผู้ชมยางนี่มันยางใหม่แล้วนะคุณผู้ชมนะจัดยางใหม่ให้แล้วนะครับผมล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะมีกล้อง360จัดให้นะคุณผู้ชมนะคันนี้สภาพใหม่มากๆเลยใครอยากได้รถไฟฟ้าอย่างนี้นี่สภาพใหม่ๆอย่างนี้นี่จัดคันนี้ได้นะคุณผู้ชมนะออกใหม่นี่2ล้านกว่าบาทเลยนะคุณผู้ชมนะ2ล้านกว่าบาทวันนี้มือ2นะครับผมสภาพป้ายแดงอย่างนี้ผมจัดโปรให้นะคุณผู้ชมนะเหลือแค่1.2 ล้านเท่านั้นนะครับผม1.2 ล้านกว่าๆไม่ถึง1.3 ล้านนะคุณผู้ชมนะออปชั่นจัดเต็มอย่างนี้สภาพใหม่ๆอย่างนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะคุณผู้ชมนะฝาหลังของเขาเนี่ยเป็นฝาหลังไฟฟ้าเรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะเห็นไหมขนของได้เยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะขนของได้เยอะมากๆสามารถเก็บของได้ข้างล่างนี่อุปกรณ์เรามีให้ครบนะคุณผู้ชมนะเบาะตรงนี้สามารถพับกันได้แยกกันซ้ายขวานะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถแบบนี้นะครับผมอรรถประโยชน์มากๆนะคุณผู้ชมนะเป็นไฟฟ้าแท้ 100% นะครับผมเราไปดูในสภาพของภายในว่าภายในสภาพของเขานี่หน้าตาจะเป็นประมาณไหนนะคุณผู้ชมนะมาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับผมเป็นไงสวยๆนะครับผมข้างในนี่สภาพ 90% บวกๆนะคุณผู้ชมนะใหม่มากๆเลยคุณผู้ชมนะออกใหม่2ล้านกว่าตอนนี้เหลือแค่1.2 ล้านกว่าบาทแล้วนะคุณผู้ชมนะสภาพใหม่มากๆออปชั่นจัดเต็มสุดๆนะคุณผู้ชมนะเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคุณผู้ชมนะ two-tone นะครับผมสีเทาตัดกับสีดำนะคุณผู้ชมนะเป็นหนังแท้เลยนะคุณผู้ชมนะลายเขาก็จะเล่นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมเป็นเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะทั้งสองฝั่งเลยนะครับผมคอนโซลของเขาเนี่ยจัดเต็มแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะมีจอ touch screen จัดให้นะคุณผู้ชมนะมี navigator จัดให้นะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้มีเบรกมือไฟฟ้าจัดให้มีซันรูฟด้านบนด้วยนะคุณผู้ชมนะสวยๆอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังกันว่าด้านหลังหน้าตาประมาณไหนนะคุณผู้ชมนะเป็นไงก็จะสภาพใหม่มากๆคุณผู้ชมนะ 90% บวกๆเลยนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถไฟฟ้าแท้สภาพมือหนึ่งนะครับผมแต่ราคามือสองนี่จัดคันนี้ได้นะคุณผู้ชมนะรีบมานะคุณผู้ชมบอกเลยว่าไม่ได้มีหลายคันนะรถใหม่ๆอย่างนี้ไม่ได้มีมาบ่อยแน่นอนนะคุณผู้ชมนะออปชั่นล้นๆแบบนี้เลยนะจ๊ะวันนี้จัดโปรให้นะครับผมออกใหม่ราคา2ล้านกว่าบาทเลยนะคุณผู้ชมนะ2ล้านกว่าบาทวันนี้เหลือแค่ล้านต้นๆเท่านั้นเอง1.2 ล้านกว่าบาทเท่านั้นนะครับผมใครอยากได้นะคุณผู้ชมนะทักมาจากคลิปนี้ผมมีส่วนลดให้ใครอยากได้นะครับผมกดหัวใจกดแชร์แล้วพิมพ์เข้ามาว่าสนใจ C40 นะจ๊ะ